นมนะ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 ได้เวลาฮีโร่
ได้ปืนแล้ว
เชี่ยบอกว่าได้เวลาฮีโร่ได้ปืนห่าเอ้ย นี่แปลงร่างให้ดูเนี่ยมาดู เฮ้ยเนี่ยขอใช้ skill โปรหน่อยครับอ่าไม่แปลงร่างเดี๋ยวดูไม่เท่เดี๋ยวจะหาว่าเป็นเกย์ผมไม่เกย์นะครับงานนี้ ร่างนี้เลย โปรมองทะลุอืมอย่าลืมหัวด้วย เป็นไงครบชุดประมาณนี้เลยดูไม่เท่ก็ปิดคลิปไปไอ้น้องหรือว่าพี่เท่คนเดียวพอทักทายวัยรุ่นหัวแดงกำลังวิ่งแจ้งไปหาที่กำบังหลังจากนั้นผมก็ใช้ลูกซองยาวใหม่ยิงแล้วแตกกระจาย Merry Christmas ไม่มีซันตาคลอสแต่มีราชาหัวแดงพร้อมที่แจกแจงกระสุนให้กับคนที่อยู่บนกันบังเกอร์โอ้ใช้ skill โปรมองทะลุแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้ผลวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายเลือดจะเกือบหมดไหน จี เอ็ม รับประกันว่ามองทะลุชุดชั้นไหนที่ไหนได้หลอกกันชัดๆนี่วะโถ่เอ้ยและก็ตัดภาพมาที่คุณเมียสุดสวย เอ วาย สุดเซ็กซี่พร้อมที่จะขยี้คนที่ยิงเขาล้มได้ตลอดทุกเมื่อ และแน่นอนครับว่าผมก็ได้แปลงร่างเป็นกองศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี มาช่วยไม่ทันหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็ป้อนถลายไปหนึ่งตัวรัวเหลือเกินนั่นกระสุน เอฟ ซี เนี่ยแหม่แบกได้ดีน้องสุดยอดโอ้เกมดีมีคุณภาพนะปลาบถึงจะดีขนาดไหนผมก็ไม่เคยตัดใจที่จะมาแก้แค้นศัตรูคนนี้ที่ยิงผมไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นไง ไงล่ะซานักหนาตังไอเกตดันได้ที่ไหนเราไอ้น้องบอกแล้วอย่ามาซ่าไม่ใช่เป๊ปซี่เออ อุตส่าห์มีตังว่าจะดึงเพื่อนลงมาจากสวรรค์สักหน่อยที่ไหนได้มีคนมาเฝ้าตู้เซเว่นแทนผมอีกโอ้ประจำเลยวันนี้แต่ก็ยังดีที่เห็นศัตรูแอบพันยาผมก็ยิงไปหนึ่งเม็ดแลกกับมันไปที่ไหนได้ผัวมันก็ออกมายิงผมสวนกลับมันก็ตั้งไอเกต่อหน้าผมผมก็ตั้งกลับผมก็ออกมาจากหน้าต่างยิงลมติดหน้าต่างไปหนึ่งเม็ดอุตส่าห์จะเข้าไปยิงซ้ำที่ไหนได้ตายเฉยแต่ก็ยังดีที่ราชาหมวกฟาร์มนั้นฟาร์มเหรียญเก่งสมกับที่เป็นราชาหมวกฟาร์ม เกิดมาก็ไม่รู้ทำอะไรมีแต่ปืนลัมโบ้กระบอกเดียวพร้อมที่จะเหนียวไก่ป้อนศัตรูไปสิครับงานนี้ยิงซ้ำเข้าไป
Triple kill.
ผ่านมาก็ไม่เคยใช้ skill โปรเลยขอใช้หน่อยละกันครั้งหน้ามีศัตรูหนึ่งคนใส่ชุดสีชมพูพร้อมจะออกมาบวกกับผมหนึ่งต่อหนึ่งผมก็ซัดกับไปลูกซองโดนลัดเฉยเลยเพราะซันกำซัดอีกแล้วไม่ได้ kill นั่นอีกโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังมีให้ซัดต่อเรื่อยๆตรงนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมที่จะมาบวกลบคูณหารกับผมตั้งไอเกกันกันไว้หลังจากนั้นก็ออกมาซัด เรียบร้อยทั้งคู่เลยชัวร์เลยครับบวกลบแล้วโง่ทั้งคู่เมื่อตาแรกมีก็ตาที่สองก็ตั้งมาจังหวะนี้พระเอกกำลังลงไปยังแดนมหาตภัยเมื่อมีคนต้องขอความช่วยเหลือพระเอกอย่างเราก็ต้องมาละครับ <laughs> ปล่อยมุกพระเอกแดกลูกศรพี่ไปสิน้อง เป็นไงล่ะเท่ไปในขณะที่ผมแปลงร่างเป็นกองศพต้องมาดูเมียตัวเองเล่นแทนผมอยู่นั้นจังหวะนั้นเองอะไรก็ได้ร่วงมาจากสวรรค์คนหนึ่งพร้อมที่จะบวกกับเอวายแต่ยังโชคดีฮีโร่หมวกฟางมาช่วยทันหลังจากนั้นชะตากรรมทั้งคู่ก็โชคดีลาลาต่อไป อะไรครับนี่ผมเนี่ยเป็นภาระให้กับลูกทีมที่ดีของผมอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะภาระ help me ศัตรูสองคนก็วิ่งลาลากันต่อไปจนมาเจอ &ay เมียสุดสวยของผมยิงสวนแต่ที่ไหนได้ เหมือนเดิมเพิ่มเติมที่หนึ่งไม่ใช่ของเรา โอเค อวสานของเกม Free Fire ครับชอบคลิปนี้จริงๆ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์มากๆ ช่วงนี้ผมไม่มีคนกดไลค์กดแชร์เลย โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ